ได้เวลาระบายสีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสองสาวของเรามามอบความสุขเหมือนเดิมนะคะ นี่คลิปที่แล้วเราติดสติกเกอร์กันไป ส่วนกระดาษตรงนี้สามารถระบายสีได้อีกด้านหลังคุ้มค่ามากมายจ้ะ ของมินดา ภาพอะไรเอ่ยเด็กๆเล่น
พาไปเล่นบ้านลม
อ๋อเล่นบ้านลมนะคะแล้วของพี่เชอเมียคะ
ไป
ปราสาททรายใช่เปล่า
เขาเอาไปทำ
ไหนไหนแม่ดูสิคะ ใช่ของพี่เชอมีเป็น เด็กๆไปก่อปราสาททรายกันนั่นเองโอ้โหอ่ะโชว์ฝีมือกันเลยจ้ะ แม่ขอดูฝีมือกันเลยว่าใครจะระบายเจ๋งแต่แม่เชื่อว่าสองคนน่ะทั้งพี่เชอมีทั้งมินดาระบายสีสวยเหมือนกันเลย เพราะว่าพี่เชอมีเนี่ยคอยสอนน้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องพาน้องทำกิจกรรมระบายสีมาตลอดเพราะฉะนั้นน้องก็เก่งเหมือนพี่เชอมีนั่นเองนะคะ โอ้ยตีปีกแล้วค่ะมินดาตีปีกแล้วเพื่อนๆ
แม่จ๋าดู
เนี่ยตีปีกปั๊บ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 
แม่จ๋าดู
ไหนจ้า โอ
แม่จ๋าเขาไปย้อมผมมา
้ ว้ายผมสีแดง
แล้วก็สีชมพู
<laughs> ผมสีแดงชมพูอีกตั้งหากโอ้โห
จะไประบายปาก
จ้ะว้ายปากแดงนะจ๊ะ
แม่เราจะเอาร่ม
มินดาล่ะ
แม่เราจะเอาร่มส
เอาร่มสีอะไร
ี
แม่ขอระบายธงช่วยได้ไหมจ๊ะ
แม่จ๋าพอลี่ให้ระบายช่วย
ได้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 โอเคสีเหลือง
แม่จ๋าพอลี่ให้ระบายช่วย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวแม่ช่วยนี่
แม่นี่มันคือร่มเหรอ
ธงสีนี้แล้วกันค่ะอ๋ออันนั้นเป็นบ้านลมไงมินดา ส
น้อยี
อะไรนะเชอมีที่เขาเป็นหลังคาปราสาทอะ ปราสาทสไลเดอร์ของเด็กๆอะค่ะ
ไม่รู้ สีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้
แม่เอาสีเหลืองก็ได้เหรอ
อ่ะพี่เชอมีจับช่วยแม่ ได้ค่ะได้ค่ะ โอ้สองสาวของเรากำลัง สุมหัวค่ะเพื่อนๆสุมหัวกัน ช่วยกันระบายสีทำงานศิลปะนะคะ ประชันกันไปเลยสองแผ่นโอ้ยสวยงามนะจ๊ะ
แม่จะสลับสี
ได้เลยมีดาสลับเลย
แม่จะเอา
โอ้โห ช่วยกันเลยจ้า โหมินดาของมินดาปราสาทฝั่งหนึ่งสีชมพูฝั่งหนึ่งสีแดงเนาะ โอ้โหปราสาทบ้านลมนะคะเพื่อนๆชึบชับชึบชับเลยมินดาน่ะ
อี
ส่วนพี่สาวของเราระบายปูแล้วค่ะปูแอบอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โห อะไรต่อไปคะพี่สาว
ผม
ผมเอาสีอะไรเอ่ย
มันไม่มีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ
ไหนเอ่ยโอ้โห เมื่อกี้แม่ไปเหลาสีให้เด็กๆมานะคะแล้วเด็กๆก็ระบายคืบหน้าเยอะมากนี่
อ้าว
พี่จะมีระบายก้อนเมฆไปแล้ว
มันทำให้
พระอาทิตย์ต่อ
น้ องจะ ถือตีนี้ได้ไงอ่ะ
อะไรจ้ามินดา มินดาสีไหนก็ได้ค่ะลูกได้หมดจ้ะนี่มินดาของเราก็ระบายโอ้โหปราสาท ใกล้เสร็จแล้วเราก็มาระบายธงมินดาระบายธงต่อแล้วนะจ๊ะ นี่ของพี่เชอรีระบายคนคนที่3แล้วอะ โอ้โหนี่ค่ะ ปราสาททรายของพี่เชอมีก็ระบายเสร็จแล้ว โอ้คนนั้นถือธงนะจ๊ะธงแม่ระบายสีชมพู โอ้ยยางมัดผมสีเขียวเลยเหรอจ๊ะ อุ้ยผมมีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีดำเลยนะจ๊ะพี่เชอมี
ไอ้
มินดาเร็วๆพี่เชอมีจะเสร็จแล้วนะ โอ้โหใกล้ละใกล้ละค่ะ อันนั้นเป็นทรายนะจ๊ะพื้นทราย
แม่จ๋าอยากให้แม่ช่วยระบาย
ได้สิคะ
แล้วด้วย
นี่
แม่ไม่เป็นไรหรอ
จ้าไม่เป็นไรลูกระบายที่เหลือเลยค่ะ
เฮ้ย ดอกไม้ดอกไม้เจ้าหญิงเอาไปเอาไป
โอเค
ดอกไม้เจ้าหญิง
โอ้นี่พี่ชมีของเรา
แม่เอาไป ดอกไม้เจ้าหญิง
จ้ามินดา
เสร็จแล้ว
โอ้โหเสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่ชามี ไหนเอ่ยของพี่ชามีน่ะ ปิ้ง โอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นรูปภาพที่สวยงามมากเลยขนาดพระอาทิตย์
ฮัลโหล
ยังมีสองสี โอ้โห โชว์พ่อนะคะพี่เชมีโชว์พ่อ ไหนของมินดานะ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จค่ะ โอ้ยให้แม่ช่วยไหมจ๊ะ
แม่จ๋า เอาให้
โอเคค่ะ มินดาเดี๋ยวแม่ช่วยเนาะ เดี๋ยวแม่ช่วยเอง นี่ ยางมัดผม
และเอาพรมสีน้ำตาล
เอาสีน้ำตาลเหรอคะได้เลยค่ะ
ใช่เอ้ยสีดำ
เอาสีดำเหรอคะ
ใช่
โอเคได้เลย
แล้วตรงนี้ก็
จัดให้
ตีน้ำตาลอะไรนะ
น้ำตาลทองค่ะ
อันนี้
ใช่ไหมคะ
ก็ตีน้ำตาลทอง
สีน้ำตาลทองนี่แต่นี่แม่จะระบายผมให้เขาสีดำก่อนนะแต่ตอนนี้น้องมินดาต้องการความช่วยเหลือค่ะเพื่อนๆนี่เลย ตอนนี้เด็กๆปิดเทอมกันแล้วนะคะสองสาวปิดเทอมแล้ว เพราะฉะนั้น เรา นอนดึกได้นิดหน่อยนะจ๊ะ <laughs> แม่อนุญาตให้นอนดึกได้นิดหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าดึกจนโอ้โห ดึกดื่นเที่ยงคืนนะคะ
แม่จ๋าจนจะเช้า
จ๊ะ โอ้ยจนจะเช้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ค่ะต่อให้ปิดเทอมแล้วเด็กๆก็ต้องนอนให้ตรงเวลาถึงจะเลทก็เลทได้นิดหน่อยนะจ๊ะไม่ดึกมาก แบบนี้โอเค นี่มินดาของเราระบายบ้านลมอุ้ยสวยมากเลยมินดาอุ้ยบันไดคนละสีคนละข้างอะจ๊ะบันไดบ้านลมตรงที่สไลเดอร์อะจ๊ะมินดา นี่นะคะกิจกรรมค่ำคืนเราก็มีกิจกรรมนะคะ กิจกรรมก่อนนอนแต่น้ำยังไม่อาบกันเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยนี่เอากางเกงสีม่วง โอ้โห สไลเดอร์ของมินดาสวยมากวายสีม่วงหักอุ้ย เอาม่วงนี้ทับต่อเลยไม่เป็นไรนะคะโทนเดียวกัน เมื่อกี้มันหักแม่เหลาแหลมเหลาแหลมไปหน่อย
แล้วกี้
รองเท้าสีอะไรดีมินดา
ดู
รองเท้าสี โอ้ยเลือกยากจริงๆเลยสีเราเยอะ สีเราเยอะนะคะสีเขียวเข้มแล้วกันจ้ะอันนี้ นี่ เหลือคนไหนบ้างนะมินดาโอ้เหลือหลายคนอยู่นะ
เรือคนนี้ผู้ชายแล้วก็แม่ยังไม่ระบายหน้า
จ้าจ้าเดี๋ยวระบายผิว ผิวหน้า
และเรือคนผู้ชายยังไม่ระบาย
ได้ค่ะเดี๋ยวเราช่วยกันเนาะมินดาเนาะ เราระบายเด็กๆช่วยกันของมินดามีเด็กๆตั้ง4คนแน่
แม่เด็กๆต้องตีคนน้องระบายไม่ไหวแล้วก็บ้าน
แม่จ๋าดูหมา
แม่ช่วย
ลม
แม่
แม่ช่วย
ระบายไม่ไหว
จ๋าดูน้องหมา
จ้าโอ้ยสวยมากเลยน้องหมาของพี่สาวใส่กระโปรง
น้องหมา
ใส่กระโปรงสวย มินดาตรงนี้มินดายังไม่ได้ระบายแม่ช่วย
โอเค แม่ก็จะเสร็จแล้ว
จ้าใกล้แล้วเราช่วยกันไง นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ก็ปราสาท บ้านลม
แล้วไว้พ่อบอกก็เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน สวยงามเหมือนกันเลย
ไม่พ่อบอกว่า บ้านลมเหมือนกัน
บ้านลมเหมือนกันค่ะมันเป็นอันเดียวกันเนี่ย บ้านลมมันอันใหญ่เด็กๆสามารถเล่นได้หลายคนเลย อุ้ยใกล้เสร็จแล้ว แม่ระบายสีผมให้คนนี้สิ ช่วยมินดานะคะ มินดาระบายเสื้อเขายังอ่ะ ไหนแม่ขอระบายผมตรงนี้แป๊บนึงนะ
ถ้าน้องเวียนไปฝั่งนี้
ใช่น้องก็หมุนไปฝั่งโน้นมือเราจะได้ไม่ชนกัน นี่
แม้สีชมพูมันเล็กน้องก็ระบายระบายแบบนี้ก่อน
ค่ะ
แม่เหลือคนผู้ชาย
เหลือเสื้อคนนี้ด้วยค่ะ
แม่จ๋าดูแก้มแม่น้องระบาย
ค่ะ
เสื้อแล้วก็หน้าเอง
ได้โอเค ส่วนพี่ชมีของเราระบายสีเสร็จแล้วอยู่ทางด้านนี้ค่ะเพื่อนๆ ไปแต่งตัวให้เจ้าหญิงกับน้องหมาต่อ โอ้โห น้องหมานี่สวยมากนะตอนนี้จะสวยกว่าเจ้าหญิงแล้วเนี่ย
แม่น้องมาคุณน้องอยู่ไหน
ของน้องก็มีค่ะของน้องรออยู่ ความตั้งใจของน้องมินดาค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะ แม่ไปช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เหลือนิดเดียวตรงท้ายเขาบอกว่าเขาจะขอระบายเอง มินดาอย่าลืมรองเท้าเขานะคนสุดท้ายอะ
โอเค
โอเคโอ้โหโอเค ไหนเอ่ยรองเท้าน่ะ
แม่จ๋าดูวันนี้น้องหมาแต่งตัวหล่อแล้วก็แต่งตัวสวย
โอ้ยสุดยอดจ้ะพี่เชอมี มินดาเหลือรองเท้าโอ้ยมินดาเก็บรายละเอียดหมดเลยเพื่อนๆมินดาเหลือรองเท้าเขาเนี่ยคนเนี้ย
เหรอ
จ้า
เราจะน้องระบาย
จ้าระบายเลยจ้าเนี่ยรองเท้ารองเท้า
บายน้องระบายปากของคนนี้ก่อน
โอเคโอเคโอเค เหลือรองเท้าเร็วๆจ้ารองเท้าจ้า
รองเท้าสีน้ำเงิน
ได้เลยรองเท้าสีน้ำเงิน โอ้ยยังมีเปลี่ยนสีอีกนะคะ เอา ละเอียดมากมินดา สีเขียวสะท้อนแสงไปเลยรองเท้าอะ สุดยอดมากสุดยอดมาก โอ้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเย่ไหนเอ่ยโชว์ผลงานหน่อยค่ะ ว้าวนี่นะคะเพื่อนๆผลงานของมินดา สวยงามสดใสมากบ้านลมโอ้ยตบมือให้เด็กหน่อยเก่งมากเลยค่ะเพื่อน
เฮ้ยน้องยังระบายมือ
ๆไหน
อยากระบายมือ
โอเคโอเค เก่งมากเลยอ่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวสองสาวมามอบความสนุกให้ใหม่นะกิจกรรมแน่นแล้วก็เยอะมากมายเหมือนเดิมอ่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
จุ๊บๆค่ะ
ย